Animate เนี่ยความหมายก็คือว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยเหมือนเสมือนกับมีชีวิตนะครับ เราสร้างชีวิตขึ้นมา
แอนิเมชันหรือภาพยนตร์การ์ตูน คือภาพยนตร์ที่ใช้เทคนิคการสร้างภาพเคลื่อนไหวให้มีชีวิต มีความสนุกสนาน มีอารมณ์ความรู้สึก ไม่ต่างไปจากภาพยนตร์ที่ใช้นักแสดงจริงๆ แต่การถ่ายทอดจินตนาการจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้โลดแล่นไปบนแผ่นฟิล์มนั้น เป็นฝีมือของใคร วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอาชีพที่เรียกว่าแอนิเมเตอร์
ชื่อคมพินเข็มกำเนิดครับ ชื่อเล่นคำป้อนนะฮะ ก็เป็น animator แล้วก็เป็นผู้กำกับแอนิเมชันอยู่ที่กันตนาแอนิเมชันสตูดิโอครับ
คมพินเข็มกำเนิด ผู้พลิกวงการแอนิเมชันไทย ด้วยการให้กำเนิดแอนิเมชันเรื่องยิ่งใหญ่อย่างก้านกล้วย ซึ่งได้รับรางวัลมากมายทั้งในประเทศและรางวัลจากต่างประเทศ เช่น รางวัล Best Feature Film จากการประกวดแอนิเมชัน Animadrid ปี 2006 ที่ประเทศสเปน
เป็นคนทำภาพยนตร์ฮะคือเป็นนักเล่าเรื่อง แต่เทคนิคในการเล่าเรื่องเนี่ยผ่านสื่อแอนิเมชันก็คือสื่อที่เราสามารถหยิบจับอะไรก็ได้ ให้เกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็มีชีวิตนะฮะ โดยพื้นฐานคือเราสร้างชีวิตขึ้นมามันเป็นการ เขาเรียกว่า storytelling อะฮะผ่านตัวละคร ไม่ต้องเป็นคนต้องเป็นสัตว์ก็ได้อาจจะเป็นสิ่งของเนี่ยฮะมือถือก็ได้ฮะมือถือ ลุกขึ้นมาแล้วแบบกระโดดมามีชีวิตนั่นคือการเราสร้างแอนิเมชันขึ้นมา
แอนิเมเตอร์คือผู้สร้างชีวิตให้กับตัวละครในรูปแบบที่เรียกกันว่าแอนิเมชันโดยตัวละครเหล่านั้นอาจเป็นได้ทั้งคน สัตว์ หรือสิ่งของ งานของแอนิเมเตอร์แบ่งเป็น 3 ชนิดคือ 1. Hand drawn animation คือแอนิเมชันที่วาดด้วยมือลงบนวัสดุชนิดต่างๆ เช่นกระดาษ แผ่นใส กระจก โดยวาดทีละภาพ ให้ตัวละครในภาพเคลื่อนไหวทีละนิด และทำการบันทึกด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์ทีละเฟรมซึ่งจะทำให้ภาพที่ได้เคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน ตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์การ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ในยุคแรก 2. Stop Motion Animation คือแอนิเมชันที่เกิดจากการบันทึกภาพตัวละครหรือวัสดุต่างๆ โดยขยับทีละนิด และบันทึกภาพทีละเฟรม ตัวอย่างเช่น Wallace and Gromit James and the Giant Peach The Nightmare Before Christmas 3. Computer Animation คือแอนิเมชันที่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ทั้งกระบวนการ โดยใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์การ์ตูนจากค่าย Pixar Blue Sky Studio และอีกมากมาย
เด็กๆผมโตขึ้นมากับ หนังการ์ตูนญี่ปุ่นก็จริงนะแต่ว่า ตัวที่สร้างแรงบันดาลใจมากๆเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่มาจากวอลต์ดิสนีย์ฮะ โรบินฮูดเนี่ยฮะโอ้ยมันสนุกมากเลยคือช่วงเวลาชั่วโมงหนึ่ง เราลืมไปเลยฮะลืมโลกไปเลยมันเหมือนกับเรียกว่าอะไรมีความลี้ลับอยู่ว่าเอ๊ะทำไมภาพเขียนมันถึงได้แบบมีตัวตนมีชีวิตอยู่ตรงนั้นนะฮะ มันเป็นความรู้สึกที่ อบอวลอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลามันคือแบบมันน่าตื่นเต้นมากเลยครับซึ่งทำเป็นแรงบันดาลใจให้ผมแบบศึกษามาทั้งจากการแบบอ่านหนังสือจากการไปเรียนต่อจากการไปทำงานไอการเขียนเพื่อให้เกิดงานแอนิเมชันเนี่ยมันมาเกิดตอนที่เรียนอยู่ที่ศิลปากรเนี่ยฮะ มี อาจารย์ท่านหนึ่งเขาเอางานมาให้ดู เป็นงานมิวสิกวิดีโอของคาราบาวเนี่ยฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้รางวัลแบบระดับประเทศนะฮะเขาก็เอางานเบื้องหลังมาให้ดูเป็นผลงาน drawing ซึ่ง เราดูแล้วเราบอกว่าเฮ้ย มันน่าตื่นเต้นมากเลยฮะในการที่เห็นแบบภาพเขียนที่อาจารย์เขาเขียนแบบเป็นร้อยรูปเนี่ยเอามาเรียงร้อยต่อกันแล้วมันโลดแล่นอยู่บนจอมันมีชีวิตอยู่ พอเราเริ่มทดลองเรารู้สึกว่า มันสนุกนะฮะ มัน spark มันรู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้ ผมเป็นเด็กจากต่างจังหวัดนะฮะมาจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะก็เรียนประถมที่สุรินทร์เสร็จแล้วมาต่อมัธยมที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะก็สนใจงานด้านศิลปะมากนะฮะก็เลยมาเข้าเรียนที่ศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์เนี่ยตรงนี้ฮะมีโอกาสได้ทำภาพยนตร์ มีโอกาสได้ทำแอนิเมชันพอจบออกมาผมทำงานอยู่ประมาณสัก5ปีก่อนที่จะไปเรียนต่อที่ California Institute of the Arts เรียกสั้นๆว่า Cal Art เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดิสนีย์เขาให้ทุนสนับสนุนแล้วก็สอนพื้นฐานแอนิเมชันทุกอย่างนะฮะพอไปเรียนที่นู่นนะฮะ ก็มีโอกาสเปิดโอกาสเพิ่มขึ้นได้เจอเพื่อนเก่งๆได้เจออาจารย์เก่งๆได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาในแง่มุมอื่นๆที่ดิสนีย์เนี่ยแบบ คือคนที่เขารวมคนเก่งจากทั่วโลกมาอยู่ในนั้นนะทุกวันที่เราไปทำงานเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจจากการทำงานของคนอื่นกลับมาพัฒนางานของตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราแบบเราจิ๊บจอยขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าในสิ่งเหล่านั้นนะเราค่อยๆเรียนรู้ทีละสิ่งทีละอย่างไปทุกๆวันเนี่ย นะฮะบางไอของที่มันดูแบบยากเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ได้ยากจนกระทั่งทำไม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยจบมาก็ทำงานที่ดิสนีย์อยู่2ปีเรื่องทาซานกับแอตแลนติสหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กนะครับไปอยู่กับ Blue Sky Studio ซึ่งทำหนังให้กับ Fox เรื่อง Ice Age ภาคที่1นะฮะ พอเสร็จจาก Ice Age เนี่ยผมก็กลับมาเมืองไทยนะฮะมาร่วมงานกันตนา แล้วก็มาทำภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องแรกด้วยกันชื่อว่าก้านกล้วยนะฮะก้านกล้วยภาคที่1แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาบทภาพยนตร์ขึ้นเป็น Echo จิ๋วก้องโลกซึ่งฉายไปเมื่อปีที่แล้วครับ ก้านกล้วยเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จมากนะฮะทั้งในแง่ของการตอบรับแล้วก็ในแง่ของ Box Office นะฮะเพราะว่า หนังแอนิเมชันที่มาฉายในเมืองไทยเนี่ยทำเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ตกประมาณ40กว่าล้านแต่ว่าก้านกล้วยเราทำไปถึง100ล้านบาทนะฮะตอนที่เอามาฉายในช่วง2เดือนนะฮะแล้วก็ feedback กลับมาจากคนที่ไปดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาคือลูกเขาดูเป็น100ครั้ง200ครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเต็มตื้นนะฮะ มีความภูมิใจมากตรงที่ว่าเรามีโอกาสได้ทำหนังที่เป็นไทยนะฮะ ที่มีจิตวิญญาณแบบไทยๆออกมากับทีมงานคนไทย คือเราดูหนังต่างประเทศมาตลอดแต่ลึกๆเราโหยหาเราอยากเห็นหนังไทยเราอยากหนังเห็นแอนิเมชันวิจิตรศิลป์ที่ผลิตโดยคนไทย โดยรากฐานผมก็ยังเป็นคนที่ชื่นชมกับ 2D Animation อยู่นะฮะเพราะมีความรู้สึกว่า งานที่เป็น 2D Animation นะฮะเราถ่ายทอดได้โดยตรงนะฮะก็คือว่า เรามีความคิดเรามีปากกาดินสอเรามีกระดาษเราเขียนภาพลงไปเสร็จแล้วพอมือเราขยับฟลิปเนี่ยภาพที่เราเขียนมันขยับนะฮะมันไม่มีอะไรกั้นระหว่างเรากับตัวผลงาน นะในขณะที่การทำด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยมันมีเมาส์มีคีย์บอร์ดมีเครื่องคอมพิวเตอร์มีฮาร์ดแวร์ ผลงานที่ดีอ่ะสื่อตัวไหนไม่แตกต่างกันแต่ในแง่ของคนทำเนี่ย เวลาทำ 2D animation มันอย่างที่ว่ามันถ่ายทอดได้ตรง มันรู้สึกใกล้ชิดเชื่อมโยงมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเทใจไปทาง 2D animation มากกว่าคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ ปรัชญาในการทำงานนะฮะอันหนึ่งที่ใช้บ่อยคือกำไว้หลวมๆหมายความว่าเราเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เราปล่อยพื้นที่ในการเรียนรู้ในการผิดพลาด ในการแก้ไขไว้ตลอดเวลาซึ่งมันมีผลการทำงานนะฮะคือการทำงานเนี่ยบางทีเราเกรง กลัวผลงานจะไม่ดีกว่าจะผลิตงานบางทีคนนั่งโอ้ยยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออกอะไรเงี้ยถ้าเรายึดแบบหลวมๆเราว่าเราคิดอะไรออกเราเริ่มทำก่อนผิดพลาดไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรขึ้นมาเราไม่ต้องแบบกังวลเลยก็คือว่าเราเริ่มทำไปเลย เราคิดอะไรได้เราก็โยนมันออกมาเพื่อที่เราจะได้เห็นว่ามันเป็นปัญหานะแล้วเราก็จะค่อยๆแก้ทยอยแก้ปัญหาการทำงานเป็นแบบเป็น step ขั้นบันไดทำขั้นที่1ไม่ต้อง perfect ขั้นที่2เริ่มแก้เริ่มดีขึ้นแล้วยิ่งทำยิ่งแก้ไปเรื่อยๆเห็นปัญหาเราก็แก้ไปพอสุดท้ายงานออกมาเนี่ย มันจะใกล้เคียงความสมบูรณ์มากที่สุด
แอนิเมชันกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1914 และได้มีการพัฒนารูปแบบประกอบกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ส่งผลให้แอนิเมชันมีความน่าสนใจและสมจริง ผ่านจินตนาการสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัดของแอนิเมเตอร์ทำให้แอนิเมชันสามารถครองใจผู้ชมจนได้รับความนิยมไปทั่วโลก และนี่คือแอนิเมเตอร์ระดับโลกกับผลงานของพวกเขาครับ
ถ้าขั้นตอนในการทำแอนิเมชันทั้งเรื่องเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวเนี่ยอย่างแรกที่สุดเราต้องมีไอเดียของเรื่องก่อนว่าเราจะเล่าเรื่องอะไร เราต้องรู้จักธีมของเรื่อง นะฮะรู้จักตัวละครสถานการณ์แล้วสุดท้ายเรื่องนำเราไปสู่อะไรแล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนะฮะเป็นธีมของเรื่อง ซึ่งเราอาจจะเป็นแบบเป็น plotline สั้นๆ ก่อนเสร็จแล้วใน plotline เราก็แยกแตกออกมาเป็นสคริปต์นะฮะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น1 2 3ตัวละคร ผ่านการผจญภัยอย่างไรเกิดปัญหาอย่างไร ก้าวข้ามปัญหาอย่างไรสุดท้ายเขาเรียนรู้อะไร พอได้เป็นสคริปต์ออกมาเราก็แปลงออกมาเป็นภาพ ที่เรียกว่า storyboard เหมือนเป็นการ์ตูนช่อง ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเอาสิ่งเหล่านี้นะฮะภาพเหล่านี้มาสแกน ร้อยเรียงเป็นเรื่องใส่เสียงพากย์เสียงประกอบ sound effects เสร็จเป็นหนังหนึ่งเรื่องเรียกว่า story reel นะฮะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปทำเทคนิคอะไร นี่ขอยกตัวอย่างว่าเป็นทำ computer graphic animation นะฮะพอเราได้ story reel ออกมาเราก็เหมือนเป็นไบเบิลรู้แล้วว่าหนังทั้งเรื่องมันต้องการฉากอะไรบ้าง ตัวละครอะไรบ้างเขาก็จะ list ออกมาแล้วก็ไปสร้างฉาก ฝ่ายฉากก็จะสร้างบ้านสร้างบ้านเรือน ฉากหลังทุกอย่างที่ต้องการ ฝ่ายตัวละครก็จะไปออกแบบตัวละคร สร้างโมเดลตัวละครสร้างกระดูกขึ้นมา เพื่อให้เขาขยับได้ นะฮะ เสร็จแล้ว <coughs> ฝ่าย layout ก็จะเอาทั้งสองอย่างคือฉากกับตัวละคร เอามารวมกันแล้วเอากล้องเข้าไปถ่ายเหมือนกองถ่ายเลยครับเหมือนเราไปถ่าย นอกสถานที่เพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์หมด แอนิเมชันเป็นสิ่งที่คือในทุกแผนกของแอนิเมชันเนี่ย <coughs> มันมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปเรียนรู้ธรรมชาติ research เป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งเรารู้ชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งเราเข้าใจในหลายแง่มุมมากขึ้นเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเลือก สิ่งที่ใช่ออกมานำเสนอได้มากขึ้นเท่านั้นเราต้องเข้าใจมนุษย์เข้าใจธรรมชาติ แล้วเราก็ ฝึกฝนทักษะในการนำสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมาร้อยเรียงเป็นช่วงเวลาสั้นๆเน้นเฉพาะจุดที่สำคัญให้คนดูเนี่ย ได้ไปดูหนังในเวลา 80 นาทีรู้สึกเหมือนกับเห็นทั้งชีวิตเราได้ การที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพคือมีความรัก ใส่ใจ ทุกอาชีพครับผมว่า <laughs> ถ้ามีความรักมีความใส่ใจมีความสนุกกับการทำงาน มันก็จะไม่ใช่งานนะฮะมันคือการใช้ชีวิต ผมว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตนะถ้าเราเลือกอาชีพที่เราชอบได้ แล้วเรารู้จักอาชีพนั้นแล้วเรามีความรัก ในการทำทุกวันเราก็จะฝึกฝนเพื่อทำให้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อเรามีความสุข ผมว่านั่นคือความสำเร็จสำเร็จมันไม่ได้วัดที่ตัวเงินไม่ได้วัดที่ตำแหน่ง มันวัดตรงที่ว่าเราได้ทำงานที่เรารักอย่างเต็มที่ มากกว่า ผลกระทบที่มีกับตัวเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่การจัด priority ความสำคัญก่อนหลัง คือวันหนึ่งเนี่ยเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยทำยังไงที่เราสามารถจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังให้มันสมดุลได้บางอย่างงานมันก็อาจจำเป็นที่จะต้องแบบกินเวลาส่วนตัวไปณโอกาสหน้าเราก็ต้องสวิตช์เวลาส่วนตัวให้กลับมา กินเวลางานไปคืนมันขึ้นอยู่กับศิลปะของการหาความสมดุลในชีวิตนะฮะซึ่งบางคนเนี่ยบางทีเขาก็ ถ้างานมันเยอะมากเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันอย่างเช่นคุณมิยาสกิ นะฮะที่ทำ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดังโทโทโร่อะไรเหล่านี้ฮะจากบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาไม่มีเวลาให้ครอบครัวฮะเวลาส่วนใหญ่คือการทำภาพยนตร์แอนิเมชัน นะซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็น choice ของแต่ละคน เขาอาจจะเลือกทำหนังน้อยลงก็ได้แทนที่จะทำหนัง12เรื่อง ลดเหลือ6เรื่อง แล้วเอาเวลาอีก6เรื่องไปใช้กับครอบครัวผมว่ามันเป็นไปได้มันขึ้นอยู่กับศิลปะของการบริหารของแต่ละคนนะฮะ ซึ่งถ้าเราจัดเวลาให้เหมาะสมเนี่ยมันก็สามารถที่จะแชร์ได้อยู่ในแง่ของค่าตอบแทนนะฮะผมว่าอาชีพแอนิเมชันตัวงานที่ออกไปเนี่ย มันได้รับค่าตอบแทนที่ดีอะฮะไม่ได้แบบว่าลำบากมากนักอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่รักแอนิเมชันแล้วทำอย่างจริงจังแล้วมีฝีมือเนี่ย ตั้งแต่ประสบการณ์ทำงาน20กว่าปีไม่เห็นมีใครตกอับเลยฮะเขาก็มีงานทำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีรายได้จากการทำงานที่ดีแล้วก็ยินดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างที่ว่านะฮะ การรับงานเนี่ยมันไม่อยู่ในประเทศเท่านั้นนะฮะ เราสามารถที่จะรับงานข้าม ภูมิภาคได้ฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะรับงานที่แบบรายได้ดีเนี่ย มันมีอยู่เยอะครับ
ครับชื่อพีรศักดิ์เสนาลัยครับเป็นนักศึกษาปีที่4ดูแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้ามาเรียนเนี่ย ก็ได้ลองทำได้อะไรดูก็คิดว่าเราทำได้ครับก็เลยเข้ามาเรียนเป้าหมายจริงๆก็คืออยากจะออกแบบแอนิเมชันแบบเฮ้ยคิดว่าเราแบบสามารถไปทางนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะหารายได้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ดร.กมล จิราพงศ์คณบดีคณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ คณะดิจิทัลมีเดียเนี่ยเป็นที่รวมของ คนที่จะทำงานเกี่ยวกับสื่อดิจิทัลนะครับ ส่วนเรื่องแอนิเมชันเนี่ยเราจะเห็นหนังอย่างก้านกล้วยนะครับปังปอนซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ก็เป็นแอนิเมชันขึ้นมานะสิ่งเหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมแอนิเมชันไทยเราโตนะครับเราต้องการคนผลิตงานแอนิเมชันมากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นสาขาที่ชัดเจนนะ
ปีหนึ่งก็จะเป็นการฝึกพื้นฐานของเราครับให้เรามีความคิดมีทัศนคติที่มันเป็น art มากขึ้น วิชาเด่นๆของปีหนึ่งก็จะเป็นวิชา drawing มันเป็นพื้นฐานของทุกๆสาขา ขึ้นมาปี2เนี่ยจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับ สายงาน แต่ว่ามันยังมีพื้นฐานบ้างบางวิชา พอขึ้นปี 3 เราจะเริ่มเข้าเรื่องแบบจริงๆจังๆจะเริ่มฝึก production จะเริ่มเรียนรู้ทั้ง pre-production ทั้ง production ไปเลย ปี 4 เนี่ยก็จะเป็นการทำโปรเจกต์จบอะครับ เทอม1ก็จะเป็น pre-production เป็น pre-thesis คือเราจะเริ่มตั้งแต่การออกแบบ การวางเรื่องทำ storyboard ทำออกแบบ character พอจบ pre-thesis แล้วเนี่ยเราก็จะได้มาทำ thesis ซึ่งก็คือเอาจาก pre-thesis นี่แหละที่เราวางแผนเอาไว้อะมาทำจริงให้มันจบ
คืออยากแนะนำว่าถ้ารุ่นน้องคนไหนรู้ตัวว่าตัวเองชอบด้านนี้ก็ไปศึกษาเรื่อง art เรื่องการ drawing องค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นๆเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ารักก็ต้องอดทนนิดนึงเพราะว่างานแบบนี้ มันต้องใช้ ความอดทนแล้วก็ขยัน
การสอบเข้าสาขานี้ครับ มันก็อาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับว่าดูงานฝึกวาดรูป แล้วก็ อาจจะเก็บ port คือทำงานแล้วเราก็เก็บงานของเราไว้อาจจะเป็นแค่ว่ารูปเล็กๆน้อยๆที่เราเคย วาดเล่นหรือว่าเคยสเก็ตไอเดียมาเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรยากครับการสอบเข้าแต่ว่า เราต้องมั่นใจจริงๆว่า เราชอบเรารักมันเพราะว่าการสอบมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าการที่จะเรียนให้จบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากกว่าเยอะครับ
อันดับแรกเลยนะต้องเข้ามาศึกษาข้อมูลที่เว็บไซต์ของคณะ นะเข้ามาที่ stu.ac.th/sdm เราจะเห็นเลยว่าวิชาเรียนมันมีอะไรบ้าง มีหลักสูตรชัดเจนอยู่ในเว็บไซต์ จะเห็นผลงานพี่ๆตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ถึงปี 4นะส่วนปี 4 เนี่ยจะเข้าลิงก์เข้าไปที่ YouTube เลยซึ่งมีผลงานเยอะแยะมากเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเรียนอะไรกัน แล้วประมาณเนี้ยเราทำได้ไหม
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านแอนิเมชันมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันคณะดิจิทัลมีเดียมหาวิทยาลัยศรีปทุม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์อาร์ตคณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิต สาขาวิชาแอนิเมชันวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากร แขนงวิชาการผลิตแอนิเมชันสถาบันกันตนา
ถ้าน้องๆม.ปลายสนใจเรียนด้านนี้แล้วคิดว่าตัวเองต้องเรียนวิชาใดเป็นพิเศษนี่มันตอบยากนิดนึงเพราะว่าถ้าคนเรียนเก่งสมมติคณิตศาสตร์เก่งฟิสิกส์เก่งมันก็เติมเต็มในส่วนที่ตัวเองอาจจะไปได้ไกลแต่ว่าถ้านักเรียนเป็นคนที่สนใจภาษาอังกฤษ โอเคภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วเฮ้ยนี่น่าสนใจแสดงว่าเขาอาจจะไปทำอุตสาหกรรมนี้ในต่างประเทศได้อาจจะไปทำงานในบริษัทข้ามชาติได้นะครับหรือถ้าเขาเป็นคน หัวดีอาจจะเป็นคนที่สามารถที่จะ มองในเชิงของบริหารจัดการมองในเชิงของภาพรวมของโครงการเป็น ทำแอนิเมชันเฉยๆทำได้แต่อาจจะเป็นผู้บริหารจัดการโปรเจกต์ต่างๆได้บอกให้เพื่อนช่วยกันตรงนี้เพื่อให้งานมันสมบูรณ์ขึ้นนะสิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะที่ มันเหนือ standard ละ มันจะทำให้กลายเป็นคนสำคัญในวงการได้
อยากจะบอกกับน้องๆว่าถ้าน้องๆสนใจทางด้านนี้อย่างแรกที่สุดต้องถามตัวเองว่า สนใจเพราะอะไร นะฮะ ความรักถ้ามันเกิดขึ้นได้ในการทำงานเนี่ย โอเคว่า5ปีแรกคุณอาจจะยังไม่ได้ค่าตอบแทนที่ดีเท่าไหร่นะ ฮะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานแต่5ปีแรกของการทำงานเนี่ยให้ใช้เวลาในการเรียนรู้ใช้เวลาในการ เปิดโอกาสในการทำ สิ่งท้าทาย ความยากทำไปเลยฮะขอรายได้เนี่ยเอาแค่พอมีค่าที่พักค่าอาหารค่าเดินทาง ก็เพียงพอแล้วแต่พอหลังจาก5ปีผ่านไปเราจะเริ่ม เชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำซึ่งตรงนั้นค่าตอบแทนมันกลับมาเองฮะไม่ต้องกลัว
ความสุขในการทำงานแอนิเมชันมันเหมือนกับความสุขในการทำงานศิลปะหรือ วิชาชีพออกแบบทั่วๆไปนะครับคือได้เห็น ไอเดียตัวเองได้เห็นแนวคิดตัวเองมันออกมาเป็นสิ่งมีชีวิต มันออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับ นี่คือลายเส้นของเรา นี่คือ character ที่เราตัวละครที่เราคิดมานี่คือ scene ที่เราสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมา เราพัฒนามันโดยใช้เครื่องมือฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะนี่คือรูปที่เราถ่ายเราจัดวางองค์ประกอบทุกอย่างนะฮะแล้วเราเสนอเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เมื่อคนได้เห็นแล้วยอมรับแล้วเข้าใจแล้วติดตามอันนี้คือเสน่ห์นี่คือสิ่งที่เรามองว่าเราประสบความสำเร็จ
ถ้าความสุขของ แอนิเมเตอร์ นะฮะก็คือการที่เราได้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ออกมาโดยวัตถุประสงค์เพื่อ ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับคนดูหมายความว่าเขาได้รับ ความสุขในการดูในสิ่งที่เราสร้างเขาได้รับแง่คิดที่ดี ในการที่เรานำเสนอ ชีวิต เขาก็มีความสุขคนทำเราก็มีความสุข
แอนิเมเตอร์ที่ดีไม่ใช่แค่ทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตให้เคลื่อนไหวได้เท่านั้น แต่จะต้องเข้าใจจิตวิญญาณที่จะรังสรรค์ลงไปในตัวละครแต่ละตัว เพราะแอนิเมเตอร์ไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างความเคลื่อนไหวให้ตัวละครที่ไม่มีชีวิตเท่านั้น แต่พวกเขายังได้สร้างสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นจริง สร้างพื้นที่และความเคลื่อนไหวให้กับจินตนาการของมนุษย์ ได้โลดแล่นในโลกที่จินตนาการผสานเข้ากับความเป็นจริงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด